ตกแล้ว
ลงไปแล้วครับ
หมู่สองนะครับหมู่สองชนะนะครับ
เอาคู่ต่อไปครับคู่ต่อไปครับ
เอาคู่ต่อไปเตรียมตัวเลย
เอาเริ่มชกกันแล้วนะครับ หมู่สามกับหมู่สิบ
อย่าลืมนะครับ
ขยับเข้าไปหากันแล้วนะครับ
เอ่อเช็คนวมกันก่อนนะครับเช็คนวมก่อน
หมู่สามมุมแดงหมู่สิบมุมน้ำเงิน กองเชียร์เชียร์ได้ครับเชียร์ได้ ด่วน
เอามาอีก
นกกระบอก
ยัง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 เอาให้อยู่ยังไม่ตกเอา อืมเอาเอาไหม ยังตกอยู่เอ้ยไม่ตกเอาเออ เออเอาเออ
อ้าวรอบสอง
มือยังไม่หลุดนะครับมือยังไม่หลุดมือยังไม่หลุด
มือยังไม่หลุดยังอยู่ในคานอยู่นะครับถือว่ายัง
เอากลับมาก่อนกลับมาก่อนเออกลับมาก่อนนะครับอย่าเพิ่งเอาตีอ่านะครับ เอาปรบมือให้หน่อยปรบมือให้หน่อย
มือยังไม่หลุดจากคานถือว่ายังไม่แพ้นะครับตกก็จริง
เป็นกำลังใจ มือหลุดลงน้ำเมื่อไรแพ้ทันทีนะครับ
หลุดไปทั้งตัวถือว่าแพ้
เอาเริ่ม
อ้าว
กรรมการเริ่มสับมือ
ชก เริ่มชก
กรรมการสับมือเลย
สู้หมู่สาม เมือแห้งแล้วบ่
เปรียบเนี่ย
ไอ้ดอกตะโคโทมแซน
เอา สับมือ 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 สับมือ
หนึ่งสองสาม ตกลง
ปรบมือด้วยครับ
มาแล้วครับ
กันได้ก่อน
ทานได้ไหม
เอา
ค่อยค่อยระวัง
ไม่แน่น
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับนักมวย
ค่อยระวัง
คนที่อยู่ทางทางกล้อง
ใจเย็นนะ ให้สับมือก่อน ให้สับมือก่อนนะครับ
ต่อไปเป่ายิงฉุบเอาเลือกมุม
ให้ให้มือจูกันก่อน
เลือกแอน งั้นตอนนี้มันเสียได้เปรียบเสียเปรียบกัน
แต่ดูถึงถึงไหมแต่ถึงไหมเออ
เอออย่างนั้น
เอาละครับกรรมการว่าไงกรรมการ
กรรมการยกมือขึ้น กรรมการยกมือขึ้น แล้วก็มาสับ
เอา ซับซับซับ
กรรมการสับมือชก
สับเออเอา
อ่าเอาเลย
สับมือชกแล้ว
ถูกแล้วเอาเริ่มแล้ว
เบียร์สิงห์กับเบอร์สิงห์นะครับ เจอเบียร์ช้างก็เสร็จแล้วเอา ครับครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
ถอยถอยก่อน
เอา ยังเหนียวนะครับเหนียวมือตุ๊กแก
ถอยเลยถอยเออถอยก่อนถอยก่อน
มือตุ๊กแกมือตุ๊กแกยังเหนียวนะครับมือเหนียว
จริงเลยกาวตาช้างนะครับเนี่ยกาวตาช้างเออ มาแล้วหมู่เก้านะครับถอยรถมาแล้วนะครับ ตบเดี๋ยวนี้กลัว ตบเดี๋ยวนี้ อ้าวนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ
พี่ขับมาบ้างสิอย่าให้บ้านเดียวตบหลาย
อ่า เอ้ยเอ้ยไปแล้ว ถอยนะครับถอยหมูหนึ่งถอยแล้ว ไม่ตามนะไม่ตามนะ ทำไมไม่ตาม
น้ำสนุกลาน้ำสนุกลา
ตัวตกเอง
น้ำเจนิกลา
เอาครับมาครับเอาครับ
หมูหนึ่งนะครับเริ่มที่จะนะครับเดินหน้าแล้วนะครับ
คู่ต่อไปหมู่ห้ามาหรือยังครับคู่ต่อไปตามหมู่ห้าด้วยนะครับ
อย่ามาเองนะอย่ามาเอง
เอาเมกเมกเออ
ไม่เป็นไรเอาเอาเอาระวังระวังจับ เออเออ ถอยแล้วนะครับถอยนะ
ตามเถอะ
ถอยถอยถอย
ตามเออ กันได้ก่อน
ทานได้ไหม
เอา
ค่อยค่อยระวัง
ไม่แน่
อย่าพึ่งอย่าพึ่งนะครับนักมวย
ค่อยระวัง
คนที่อยู่ทางทางต้น
ใจเย็นนะ ให้สับมือก่อน ให้สับมือก่อนนะครับ
ต่อไปเป่ายิงฉุบเอาเลือกมุม
ให้ให้มือจูกันก่อน
เลือกแอน งั้นตอนนี้มันเสียได้เปรียบเสียเปรียบกัน
แต่ดูถึงถึงไหมแต่ถึงไหมเอ
เอออย่างนั้น
อ เอาละครับกรรมการว่าไงกรรมการ
กรรมการยกมือขึ้น กรรมการยกมือขึ้น
เอา
เอานักมวยจับ
ซับซับซับ
กรรมการสับมือชก
เออเอา
อ่าเอาเลย
สับมือชกแล้ว
แล้วเอาเริ่มแล้ว
เบียร์สิงห์กับเบอร์สิงห์นะครับ เจอเบียร์ช้างก็เสร็จแล้วเอา ครับครับ เอ้ยเอ้ยเอ้ยเอา
ถอยถอยถอย
เอา ยังเหนียวนะครับเหนียวมือตุ๊กแก
ถอยเลยถอยเออถอยก่อนถอยก่อน
มือตุ๊กแกมือตุ๊กแกยังเหนียวนะครับมือเหนียว
จริงเลย กาวตาช้างนะครับเนี่ยกาวตาช้างเออ มาแล้วหมู่เก้านะครับถอยรถมาแล้วนะครับ ตบเดี๋ยวนี้ตัว ตบเดี๋ยวนี้ อ้าวนะครับ อ่าอย่างนี้นะครับ
พี่ขับมาบ้างสิอย่าให้บ้านเดียวตบหลาย
อ่า เอ้ยเอ้ยไปแล้ว ถอยนะครับถอยหมูหนึ่งถอยแล้ว
ครับตั้งตัว
มาตามนะไม่ตามนะ ทำไมไม่ตาม
น้ำจะอีกลาน้ำจะอีกลา
ตัวตกเอง
น้ำจะอีกลา
เอาครับมาครับเอาครับตั้ง
เออ
มา
หมูเริ่มแล้วนะครับเริ่มที่จะนะครับเดินหน้าแล้วนะครับ
คู่ต่อไปหมู่ห้ามาแล้วยังครับคู่ต่อไปตามหมู่ห้าด้วยนะครับ
ขยับมาเองนะขยับมาเอง
เอาไม่
ไม่เป็นไรเอาเอาเอาระวังระวังครับ เออเออ เอาถอยอีกแล้วต้องถอยอีกแล้ว
ตามเถอะล่ะ
ถอยถอยถอย
ตามเออ
ครับว่าไงจะเป็น ผู้ชนะนะครับหมู่หนึ่งครับ
น็อกเลยตัวนี้
เอาเตรียมตัวนะครับเตรียมตัวต่อนะครับ
หมู่หมู่ห้ามาเลยครับหมู่ห้า คุณตั้มมาอยู่ฝั่งนี้ตั้ม เราต้องเลือกแนวไหมต้องเลือกฝั่งไหม
หมู่โพน้อยครับบ้านห้วย
โหน้อยมายังครับโหน้อย แล้วคู่ต่อไปหมู่หกกับหมู่เจ็ดนะครับ
โอ้ ราคามาสาม
พร้อมไหมครับ
ราคามา
หมู่หกกับหมู่เจ็ด
ฮะ ราคามาสามหนึ่งเลยเด้อบังหัน
หมู่หกกับหมู่เจ็ด
ดูเท่าดูเท่าบ่ตามดอกเนาะ
พร้อมไหมครับ
โอ้ยราคามาสามหนึ่งแล้วหัน
มายังครับมายังบ้านห้วย
ให้มาถอดข้างบนเลยก็ได้
บ้านห้วย
บ้านห้วยมาแล้วแต่รอหมู่หมู่ห้ารอหมู่ห้าครับหมู่ห้ายังไม่มา
มีมีไหมโพน้อยอ่ะ
หมู่น้อยครับใจเย็นครับ งั้นจะข้ามไปหมู่หกกับหมู่เจ็ดก่อน
มีมีไหมโพน้อยตรงนี้นี่ ยังไม่เห็นใครมาเลยโพน้อย
หมู่น้อยไม่มี หมู่หกกับหมู่เจ็ดครับ
หมู่หกกับหมู่เจ็ด
หมู่หกกับหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดพร้อมไหมครับหมู่เจ็ดไหนอยู่ไหนหมู่เจ็ด
พร้อมไหมครับ หมู่เจ็ดหมู่เจ็ด ท่านสมเพชร
หมู่ แล้วหมู่หมู่หกเจเนียว เห็นไหม หมู่หกมาแล้วอ่าครับหมู่หกมาแล้วครับหมู่หก
หมวกท่านประธานสภา
มาแล้วครับ หมู่เจ็ดครับหมู่เจ็ดว่าไง
ไหนหมู่เจ็ดอยู่ไหนหมู่เจ็ด
ผู้ใหญ่ไปไหนผู้ช่วย
เออไปไหนนี่ สมพิษไปไหนสมพิษ หมู่แปดพร้อมแล้ว
หมู่แปดรอหมู่ห้าครับนี่รอหมู่ห้า
หมู่ห้าไม่เห็นมาเลย
ชนะบายเลยไหมเนี่ย ไม่พร้อมชนะบายเลย
ชนะเลยครับชนะเลย เออไม่ว่า
หมู่แปดชนะบายครับหมู่แปด หมู่หกมาแล้วครับรอหมู่เจ็ดครับได้ยินเสียงเรียกหมู่เจ็ดมาด้วยครับท่านผู้ใหญ่สมพิษหมู่เจ็ด หมู่หก หมู่หกมารอแล้วครับ
ไหนหมู่เจ็ดหมู่เจ็ดอยู่ไหน ไม่มีผ่านนะครับ ไม่มีผ่านเลย ผ่านเลยผ่านเลย ผ่านแล้ว
ครับถ้าหมู่เจ็ดไม่มาหมู่หกก็ชนะชนะผ่านนะครับหมู่หกชนะผ่านนะครับต่อไปจะเป็นรอบที่สองนะครับต่อไป
รอบสองรอบสอง
รอบสอง
บ้านไหนก็บ้านไหน
รอบสองครับหมู่หมู่หนึ่งกับหมู่สองนะครับรอบสอง รอบสองมาแล้วนะครับรอบสองครับ
รอบสองหมู่หนึ่งกับ
หมู่หนึ่งกับหมู่สอง
หมู่สอง